มันเป็นที่อะไรอะทำไมผมเข้าเกมมาแล้วมันอยู่ที่เวลา6 โมง 6 โมงเนี่ย6:20 กว่าเท่าเดิมเลยมันเป็นที่อะไรอะท่านผู้ชม แม่งงงชิบหายเลยผมอยากให้มันเป็นตอนกลางวันแล้ว map เป็น DLC เนี่ยไม่สามารถ skip เวลาได้เหมือน map ที่เป็น mod นะครับผม โอ้ บ้าชิบหายเลยโอเคครับทุกคนเดี๋ยววิดีโอนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ผมก็จะพาท่านผู้ชมมา เอารถ เฮ้ยอันนี้มี Mercedes-Benz ด้วย เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวพามาเล่น Mercedes-Benz พามาเล่นเดี๋ยวผมมีรถไถอยู่คันนึงมันสามารถเกี่ยวข้าวได้ครับท่านผู้ชม คือ K700 อ่ะผมไปดูมาแล้วนะครับผมมันเขาลบออกจาก mod ก็เลยมันก็เลยหายไปนะครับผม นะครับผม ก็อ๋อตอนแรกผมมี K700 อยู่ประมาณ3คันนะครับเนี่ยเห็นไหมตอนนี้เหลือคันเดียวโคโลแล้วครับผม เหลือคันเดียวเลยครับผมตอนแรกมี3คันนะครับเขาลบออกมันก็เลยหายไปด้วยนะครับผม ผมมี ตัว รถไถอะที่มันสามารถติดปากเกี่ยวได้อะผมอยากเอามาลองดูว่ามันจะเกี่ยวได้จริงๆหรือเปล่า นี่ อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อนี่เป็นตัวปลูกอ๋อนี่เป็นโอ้โห เครื่องทำฟางเลยนี่มาอันนี้เดี๋ยวลองดูนะ เดี๋ยวผมลองดูนะท่านผู้ชมนี่ครับโอ้โห มันจะเป็นตัวเกี่ยวนะท่านผู้ชมแล้วเกี่ยวแล้วมันจะทำยังไงอ่ะ ฮะ เดี๋ยว ดูกันแต่งว่าแต่งอะไรได้บ้างแต่งเครื่องนะครับผม แต่งองค์ทรงเครื่องเฮ้ยไม่ใช่ทรงเครื่องเกียร์ โช้ค ไม่ต้องอ่ะ ล้อนะครับผม เฮ้ย ติดล้อไอ้นี้ก็ได้เหรอ โอ้โหล้อไม่มีอะไรเลยนะครับผม เป็นแบบ2 คูณ 2นะท่านผู้ชมไม่ใช่4 คูณ 4นะครับผม อันนี้ สลิงนะครับผม อันนี้จะเป็น ท่อเหรอใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็น ส่วนแต่งเพิ่มเติมแต่ว่า ผมก็จะใส่เป็นตัวนี่แหละตัวเกี่ยวธรรมดานี่แหละนะครับผม แล้วก็มีแต่งใส่เพิ่มเติมถังน้ำมันสำรองให้ด้วยนะครับผมกล่องซ่อมสำรอง อันนี้คืออะไรครับเนี่ยโอ้นี่ไม่ต้องใส่มาไม่ต้องใส่มาใส่มาทำไม เอาแค่ตัวเกี่ยวพอแล้วอันนี้ก็จะเป็นท่อเหรอ ขอเป็นลั่นๆนะลูกพี่นะ อ๋อนี่คืออะไรวะเนี่ยอ๋อก็เหมือนของทั่วไปนะ นี่น้ำหนักแล้วผมโอ้โหโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยน่าฮาดิเว้ยน่าฮาดิวะไหนวะน้ำหนักอยู่ไหนวะ อันนี้เหรออันนี้เหรอ อ๋อเราต้องถ่วงข้างหลังดิเพราะว่าเรามีข้างหน้าเราต้องถ่วงข้างหลังอุ้ย <laughs> เฮ้ยเริ่มลอยแล้ว เรียบร้อยแล้วเอ้ยเดี๋ยวขอส่งมา อันนี้คืออะไรวะเนี่ยไม่ต้องใส่มา แม็กกระทะ สีนี้แล้วกันสวยดี สีได้เปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับผม สีที่มันตัดกับธรรมชาติน่ะ ก็คือสีเหลืองนะครับผม ไอ้สีเหลืองๆออกแดงๆนะมันจะตัดกับธรรมชาตินะครับผม อันนี้แต่งไม่ได้ครับโอเคเราก็ออกไปเลย ชูแวบมืดเติบเต๋อโอ้โห ผมงงมากเลยแม่งเข้าเกมมาแม่งแบบมืดแล้วอ่ะเอ้ยทำไมมันเกี่ยวตลอดเวลาวะเนี่ยเฮ้ย โอเคเดี๋ยวต้องออกเกมเข้าใหม่นะครับโอเคตัดโอเคพอเข้าเกมมามันก็จะอยู่ในเวลา6 โมงเนี่ยช่วง6 โมงกว่าๆเนี่ย คือทำไมมันถึงอยู่ช่วงนี้วะผมก็งงเหมือนกันเนี่ย โอ้อะก็ว่ากันไปครับผม ตอนนี้เราอยู่กับรถไถที่มี โอ้โหทำไมมันเลี้ยวไม่ไปเลยเฮ้ย อะไรเอา เฮ้ย ถอยไม่ได้แต่เดินหน้าได้อะไรวะ เฮ้ย ถอยก็เดินลูกพี่ อ๋อมันกดอะไรบ้างวะเนี่ย ขับอะไรได้บ้างวะ อ๋อถอยก่อนถอยก่อน ขับได้ไหม ขับไม่ได้เหรอ เอาแล้วผมจะมีไว้ทำไมอะลูกพี่ ขับไม่ได้ถามจริง ฮะ อะไรวะเนี่ยอะไรครับเนี่ย มันถอยหลังไม่ได้อะท่านผู้ชมเอ้ยอะไรวะ นี่ผมเพิ่งออกรถมานะเนี่ยลูกพี่ โอ้ย มึนยิบหายเลยวะท่านผู้ชม มันมึนมากเลยอ่ะโอ้ยเนาะเดี๋ยวเอาคันนี้มาอันนี้หน่อย เดี๋ยวคันนี้มา ไปชนให้สักหน่อย งา โอ้โหเล่นจะให้เล่นตอนกลางคืนอย่างเดียวเลยว่างั้น มึนยิบหายเลยแม่ ให้เล่นตอนหลุดออกสักทีหลุดออกสักทีไม่ออกเลย เฮ้ยคว่ำเว้ย เดี๋ยวมันต้องเอาที่ดึงมันต้องเอาที่ดึง ต้องเอาที่ดึงต้องเอาที่ดึง โอ้โหกดเบรกก็ไม่เบรกเนาะ กว่ามันจะเบรกให้อ่ะท่านผู้ชม คุณผู้ชมมาคว่ำไหม ไม่เหลือ มาตรงนี้แล้ว แม่แค่วันแรกมันก็คว่ำแล้วอ่ะโอ้ วันแรกก็เอาซะแล้ว วันแรกก็เอาซะแล้ววันแรกก็เอาซะแล้วโอ้อะไรวะเนี่ย เขามึนอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย นู่นอะ สตาร์ทเครื่องไม่ได้นะครับผม ผมพยายามดึงใช้สลิงดึงเพื่อให้มัน ได้ไอ้นี้ขึ้นนะครับได้ให้แบบว่ามีแรงเกาะขึ้นเนาะท่านผู้ชม นี่เดี๋ยวลองเอาไปเกี่ยวข้าวแปลงนี้ดู มันจะเป็นยังไงวะ ตอนนี้มึงขึ้นเถอะลูกพี่มึงพี่ขึ้นเถอะโอ้ มึนยิบหายเลยท่านผู้ชมมันอะไรของเขาวะเนี่ย ขึ้น ติดเสาหน่อยติดเสาหน่อยติดเสาขึ้นไหม ไม่ติด บ้าจริงๆเลยเชียวโอ้ยไม่ขึ้นอีก อะไรวะเนี่ย เนี่ย มึนยิบหายเลยเอาเข้าบ้านไม่ได้อีกเอาเข้าบ้านไม่ได้อีกเอา เฮ้ยดีเว้ย เราจะทำยังไงให้มันขึ้นอ่ะ โอ้ยบรรยากาศมันก็มืดซะเหลือเกินเนี่ย ผมจะทำยังไงให้มันขึ้นนี่ไงนี่ไงเนี่ยนี่นี่โอเค โอเคเราก็ปลด ปั๊บจากนั้นก็ดึงมาฝั่งนี้ ดึง โอ้ยอย่ามันต้องดึงตรงๆอ๋อ โอเคโอเคตึบโอเค โอเค ได้แล้วครับโอเคสตาร์ทเครื่องได้แล้วครับโอ้ยพี่จะแรงไปไหนเลยลูกพี่ แรงยิบหายเลยพี่ชมท่านผู้ชมอุ้ยดูมันพุ่งดิ โอ้โห พุ่งไม่ดูคนขับเลย โอ้โหผู้ชมดูดิ พุ่งไม่ดูคนขับเลยอะไอ้บ้ามันปื๊ด พุ่งไม่ดูคนขับเลยเนี่ย เดี๋ยวหาทางเข้าก่อน โอ้โหพุ่งแบบอึกไปเลยอะ พุ่งแบบไม่ดูคนขับเลยอะโอ้โหพุ่งแรงเกินลูกพี่แรงไปเปล่า เอาโดดมึงลงหลุมนี่แหละ อุ้ยไม่สามารถกดสี่ล้อเอ้ยมีสี่ล้อด้วยนี่ว่า อันนี้คือข้าวนะครับผม อันนี้คือข้าวนะครับท่านผู้ชมครับมาดูกันว่าเราจะเกี่ยวได้หรือเปล่านะ แต่ผมตอนนี้ผมยังไม่เห็นที่เกี่ยวเลยอ่ะ ผมยังไม่เห็นที่เกี่ยวเลยท่านผู้ชม มันต้องเกี่ยวยังไงอ่ะ ตอนนี้ก็เวลา เมื่อวานที่ผมออกเกมไปมันเวลาประมาณบ่ายโมงนะครับท่านผู้ชม แต่พอผมกดเข้าเกมมาแม่งก็ประมาณมันก็อยู่ช่วง6 โมงเหมือนเดิมอ่ะ เมื่อวานคือผมรอแบบ คือรอให้มันเช้าอ่ะเนาะ ประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะรอกว่ามันจะเช้าเอ้ยมันเกี่ยวไม่ได้นี่หว่าใช่เหรอ ใช่เหรอมันเกี่ยวไม่ได้เหรอ โห น่าเสียดายว่ะมันมีไว้เฉยๆนี่ว่ะ โอ้หรือว่ามันจะเกี่ยวอัตโนมัติอ๋อเดี๋ยว เราลองไปหาแปลงที่แบบว่ามันเกี่ยวได้ไหมผมว่ามันจะลงอัตโนมัติเลยนะ นี่ทานตะวันผมว่ามันจะลงกึกอัตโนมัติเลย ใช่ปะ มีแปลงที่แบบว่าให้เกี่ยวปะ โหไม่ใช่วะ ภารกิจก็มีเยอะอยู่นะแต่ว่าแม่งมัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นกลางคืนนะผมไม่ชอบกลางคืนมันมืด อ๋อผมคิดว่าไอ้ตัวนี้มันน่าจะลงอัตโนมัติท่านผู้ชม เราเอาไปลองเกี่ยวไอ้นั่นดูไหม เกี่ยวมันดูไหมอุ้ย โอ้เดี๋ยวพี่สับยกอย่างเดียวเลยเนาะลูกพี่เนาะ มึนชิบหายเลย เป็นสิ่งชิบหายเลย สับอย่างเดียวอะ มาดูภายในกันสักหน่อยนึงนะครับผม โคตรซิ่งอะโอ้โหดูเลี้ยวไม่ค่อยจะไปด้วยนะ ไปแล้วครับผม เสียงรถไอ้นี้ทำไมถึงเป็นอย่างนี้วะเนี่ย กลางคืนก็กลางคืนเนาะมึงจากกลางคืนดีนักเนาะ คือต้องขออภัยด้วยมันสกิปเวลาไม่ได้ครับผม ขออภัยมันหน้าที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับผม เฮ้ยเสียงแต่ไพเราะดีว่ะ ชอบว่ะเสียงแต่แบบนี้ โอ้โหถ้าแรงขนาดนี้นะโอ้โหถ้าพี่จะแรงขนาดนี้นะ <laughs> ถ้าพี่จะแรงขนาดนี้นะโอ้โห ไม่โคตรแรงอ่ะ ดับไฟครับอันนี้เปิดไฟนะครับผม มันจะค่อยๆวืบขึ้นมานะมันไม่ใช่แบบว่าแป๊กขึ้นมาเลยนะครับผม โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย โอเคกลับมาอีกรอบ กลับ กลับมา บื้อเอาไปทางนี้ละเอา อยากไปดีนักเอาเดี๋ยวไปก็ไม่ไปเอา ยื้อโอ้ยชนชนชน ไปเลยครับผมไปเลยครับผม นี่ครับอู้เลี้ยวไปไปเลยว่ะหักก็ไม่ไป อู้ กระเด็นอย่างนี้เลยเหรอลูกพี่ มึนชิบหายเลยว่ะ อันนี้คือข้าวอะไรวะเนี่ย ข้าวตัวนี้มันไม่ใช่ข้าวภารกิจทำภารกิจอะดิ นี่เนี่ยตรงเนี้ยทำภารกิจนะครับผม ถ้ามันมีกรอบอย่างเงี้ยคือทำภารกิจเนาะ แต่ว่า มันก็ยังทำไม่ได้อยู่ดีอะเนาะ มันยังทำไม่ได้นะครับตรงนี้ โอ้ที่ผมกดเลี้ยวมันไม่เลี้ยวให้เลยอ่ะท่านผู้ชม มันมึนอย่างเดียวเลยอ่ะ ว้าว เฮ้ยรั้วเขาพังหมดแล้วเฮ้ย รั้วเขาพังหมดแล้วเนี่ย ใจเย็นลูกพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับใจเย็น เสียงแต่ดีนะ เมื่อกี้ไม้กระเด็นเลยวะ เอาอีกสักดอกไหมโอ้โหไม้ถล่มเลย แค่ได้ยินเสียงแต่มันไม้ก็ถล่มแล้วอุ้ยคว่ำอีกเหรอ มึนชิบหายเลย <laughs> มึงจะยกตลอดเวลาอย่างนี้ไม่ได้ลูกพี่เอ้ย โอเคว่ากันไปครับผมว่ากันไป ว้าโอ้โหหักเลี้ยวแม่งไม่เลี้ยวให้เลยครับผม หักเลี้ยวมันไม่เลี้ยวให้เลย โอ้ โห มีแต่จะยกอย่างเดียวอะ ยกอย่างเดียวครับผม ดูดิ <laughs> ยกอย่างเดียวไอ้บ้า แบบ คือคนเดินหน้าไม่เอาอะจะยกล้ออย่างเดียวอะ คือทั้งชีวิตนี้จะยกล้ออย่างเดียวเลยอะ ยกล้ออย่างเดียวเลยครับท่านผู้ชม ออกตัวแม่งโคตรแรงอ่ะปึ๊กคือออกตัวไปอะดูกดเดียวก็ไม่เลี้ยวอ่ะ อันนี้คือหักเลี้ยวอยู่นะเนี่ย ล้อหน้ามันไม่แตะพื้นไง ปื๊ดโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้เวียนหัวชิบหายเลย เฮ้ยเลี้ยวเลี้ยวโอ้ยต้นไม้ เฮ้ยบ้า ใจเย็นเลี้ยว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 โอ้ย แหมพี่จะยกอย่างเดียวเลยเนาะหลวงพี่เนาะ แหมพี่ก็ นี่กระเด็นเลยโอ้ โอเคครับท่านผู้ชมสรุปก็คือมันเกี่ยวไม่ได้หรอกนะครับผมแม่แล้วเวลากลางคืนมันบ่อยอะไรขนาดนี้วะเนี่ย โอ้คือผมเข้าเกมมาก็คือมันก็เป็นกลางคืนให้เลยอ่ะมันก็คือเป็นตอนเย็นให้เลยทำไมมันไม่เป็นตอนเช้าให้ผมก็ไม่แน่ใจ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับผมว่าทำไมมันถึงไม่เป็นตอนเช้าให้นะครับผม อันนี้ผมมาถูกทางปะเนี่ย อ๋อถูก ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับอยากให้มันเป็นตอนเช้าอ่ะต้องทำไงนะครับผม สวัสดีครับ